สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาแชร์วิธีการทอดกุนเชียงให้กรอบนอกนุ่มในด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันกันนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้ก็มีแค่กุนเชียงค่ะ เราก็มาหั่นครึ่งกุนเชียงนะคะ เพราะว่ามันยาว เดี๋ยวเวลาที่เรานำไปต้มแล้วมันใส่ไม่เต็มกระทะนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ น้ำเริ่มเดือดนะคะ ก็ให้นำกุนเชียงใส่ลงไปได้เลยค่ะ เราจะต้มแบบนี้ประมาณ 5 นาทีนะคะ เสร็จแล้วปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็เตรียมนำขึ้นนะคะ ค่ะ แล้วให้เรานำมาหั่นนะคะ เป็นชิ้นตามชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำใส่หม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยนะคะ กระจายเกลี่ยๆเขานิดนึงนะคะ เราจะใช้ไฟที่ 160 องศานะคะ เป็นเวลา 10 นาทีค่ะ ระหว่างนี้ก็ให้เราเปิดออกมาแล้วก็เขี่ยๆเขานิดนึงนะคะ เพราะว่ากุนเชียงเนี่ยเขาจะไหม้ง่ายนะคะ ครบเวลาแล้วนะคะ ว้าว น่าทานมากๆเลย เสร็จแล้วนะคะ เพียงแค่นี้เราก็จะได้แล้วค่ะ กุนเชียงสูตรนี้ที่กรอบนอกนุ่มในไม่อมน้ำมัน ทานกับข้าวต้มหรือข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ